โย่สวัสดีค่ะทุกคน
โย่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ลัคกี้ทรีครับ
เจอกับพวกเราสองคนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรามาพร้อมกับอะไรที่กำลังฮิตติดกระแสอยู่ตอนนี้เลย
ใช่แล้ว
มันเป็นเมนูของพี่เบอร์เกอร์คิงอ่ะรู้แล้วเลยดิ
อ่ะ
มันคือแบบว่า real cheese burger ที่มันเป็นชีสเป็นตักเป็นปื้อเป็นปุ๊กอย่างเงี้ย
ใช่
ล่าสุดเขาออกเมนูใหม่มาแล้ว คราวนี้มาเป็นเนื้อเป็นชั้นเลยแก
ครับ คือนอกจากจะมีชีสหลายชั้นแล้วยังมีเบอร์เกอร์หมาหมูหมีแมวกระต่ายกระรอกกระหล่ำ
โว้ยแต่กระหล่ำมีจริง
หัวหอม หัวหอมแล้วก็มะเขือเทศอะไรแต่นั้นมันเป็นแบบว่ามุกเฉย
เป็นมุกเป็นมุก แต่ว่าอันที่เป็นเนื้อล้วนๆสูงๆอ่ะมีจริงๆ
ๆมีจริงครับ
แล้วแบบว่ามันฮิตกันมากประมาณว่าเซเว่นเซนก็ทำเป็น ad ไอติมเป็น tower เหมือนกัน
อืม
เราก็เลยอยากทำอาหาร tower อาหารที่มันเป็นแบบชั้นสูงๆกับเขาบ้าง มาดูกันว่าวันนี้เราจะทำอาหาร tower อะไรบ้าง
จะน่ากินจะน่าอร่อยแค่ไหน
จะได้กี่ชั้นด้วยประเด็น
ใช่
ไป
ไปดูเลยเมนูแรกครับในเมื่อมีเบอร์เกอร์แล้วก็ต้องมีเมนูนี้เป็นของคู่กันนั่นก็คือ
แซนด์วิชแฮมชีส
นี่เป็นแซนด์วิชที่ทุกคนชอบนะครับเราจะมาทำแซนด์วิชแฮมชีสแบบว่าสูงสักร้อยชั้นอะไรอย่างนี้
พูดเลยว่ามันไม่ใช่แบบขนมปังแฮมชีสขนมปังไม่นะ
อืม
เราจะแบบจัดเต็มเป็นขนมปังแค่บนกับล่าง ที่เหลือจะเป็นแฮมชีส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 แฮม
อ่า แฮมชีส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 
ชีส ไป
จะแรปอยู่แล้ว ไปเริ่มทำอะไรครับทุกคนก่อนอื่นก็ต้องนี่เลยครับชีส
ว้าวเป็นชีสหนึ่งแถมหนึ่งซะด้วยคุ้มสุดๆ
เดี๋ยวเขารู้หมดว่าเราแบบประหยัด
เฮ้ยเศรษฐกิจแบบนี้ประหยัดได้ต้องประหยัดก่อนนะจ๊ะ
เอาให้คุ้มเอาให้คุ้ม
แล้วก็แฮม
แฮมป้าบป้าบอืมอย่างนี้เลย
หรือหรือถ้าทุกคนอยากได้เป็นโบโลน่าก็โบโลน่าก็ได้นะ
ได้ครับ
อ่ะมาเรามาเริ่มจัดสรรน้องเขากันล็อก
เวลาที่เราทำแซนด์วิชกินเนี่ยมันก็จะมีคนทำอยู่สองประเภทนะครับประเภทแรกก็จะทำแบบนี้แบบนี้นะครับแล้วก็โปะขนมปังแล้วก็กินเลยแต่
เอางั้นเลยเหรอ
ใช่ครับแต่วันนี้เราไม่ทำแบบนั้นครับวันนี้เราจะมาแบบนี้ทุกคน
แบบ perfectionism
เอาให้เข้าทุกระเบียดนิ้วเข้าตามตารางเลยครับนี่แบบนี้ให้ชพา
เพราะถ้าเราไม่เรียงดีๆเดี๋ยวมันจะแบบว่า
<laughs> มันจะเหยเกเป๋อีปู้อีเป้มากครับ
ตึกอาจจะถล่มได้
ใช่แฮมและชีสแล้วก็แฮม
อ่ะสามชั้นแล้วล็อก ว้าวตอนนี้ก็เริ่มหนาจนน่าจะงับไม่ได้แล้วนะล็อก
เฮ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ดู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 
โว้ยไข่ชั้น นี่กี่ชั้นแล้วอะ
<laughs> ตอนนี้ประมาณยี่สิบแล้วครับทุกคน
ว้าวนี่คือแฮมชีสยี่สิบชั้นสาวกแฮมชีสรู้สึกยังไงกับมันบ้างพิมพ์คอมเมนต์มา
จะต้องกรีดกราดคลั่งไคล้กับสิ่งนี้แน่นอน
ไปต่อไปต่อรัวๆแฮมถุงแรกได้หมดลงแล้ว
อืม ใช่แล้ว
กับชีสแพ็คแรกก็หมดแล้วแหละจริงๆมันขึ้นแพ็คสองไปพักหนึ่งแล้ว
ใช่แล้ว ครับเราคาดว่าน่าจะได้ประมาณสี่สิบกว่าชั้นนะครับ
น้องยังไปต่อได้อีก
อ่ะลุย
และแล้วมันก็มาถึงสองแผ่นสุดท้ายแก
ห่มผ้าให้น้องแล้วก็แฮมอีกหนึ่งชั้นอื
ห่มเข้าไป
อนี่ทุกคนแล้วก็สุดท้ายปิดท้ายด้วยขนมปังละลอง
เป็นแซนด์วิชที่น่าจะต้องขายชิ้นละพัน
ใช่ครับ อ่ะปึ๊บ นี่
ว้าว
ดูความสูงของน้องซิ
แซนด์วิชแฮมชีสร้อยชั้น
เหมือนในเกมนั่นน่ะ เกมถอดไม้อ่ะ
ความพีคเราบอกก่อนว่าอันนี้น่าจะไม่ถึงร้อยชั้นทุกคน
น่าจะประมาณแค่ห้าสิบครับ
ถ้าร้อยเนี่ยน่าจะโค่นลงมานะคะทุกคน
อืม อ่ะ เราไปนับมาให้แล้วครับทุกคน ห้าสิบชั้นพอดิบพอดีรวมชีสและแฮม
สุดยอด
อืม
นี่เราไม่ได้นับรวมอีหนมปังนะเนี่ย
อ่ะรวมขนมปังด้วยก็ห้าสิบสอง
อ่า
อ่า
อย่าเพิ่งมองว่าอันนี้พีคสุด
อ่า
เรายังมีไอเดียเมนู tower อันอื่นอีก
ใช่
เดี๋ยวขอพักน้องเขาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าอันไหนเนี่ยจะเป็นเมนู tower ที่เด็ดสุดของวันนี้จ้ะ
ไปดูกันเลย
แซนด์วิชผ่านไปแล้วเมนูที่สองมาสายญี่ปุ่นบ้างล็อกเราจะมาทำซูชิ tower ร้อยชั้น
ว้าว
พูดเลยว่าธรรมดาไม่ได้เราขอเสนอซูชิถึงสองหน้าด้วยกันนั่นก็คือหน้าแซลมอน
โอ้โห หน้านี้เป็นที่โปรดปรานของใครหลายคนนะครับ
อ่ากับอีกหน้าหนึ่งคือหน้าน้องไข่หวาน
อ่า นี่ก็ถูกใจสายเด็กอ้วนอย่างเรา
มามาดูกันมันจะเป็นยังไงเอาแซลมอนก่อนเพราะว่าแซลมอนเนี่ยเราซื้อแบบที่เป็นซาชิมิมาแล้ว
ใช่แล้ว น่าจะถูกใจคนที่ชอบกินซูชิแบบว่าข้าวสั้นปลายาวอ่ะ เอาแบบข้าวน้อยๆปลาเยอะๆอ่ะ
อันนี้คือปลาทั้งตัวข้าวก้อนเดียว
อ่าฮะ
แก้ผ้าน้องมาแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวต้องวางหลักดีๆเดี๋ยวน้องจะโค่นลงมานะคะทุกคน
อ่า
ขออนุญาตใช้มือนะเพราะว่าแบบล้างแล้วล้างแล้วไม่ต้องห่วงนะคะซาชิมิชิ้นหนาๆ
อ่า
<laughs> ล็อกแค่ชิ้นที่สองเท่านั้น
โอ้โห มันจะได้สักกี่ชั้นวะเนี่ย
น้องจะโค่นลงมาไหมไปต่อยังได้อยู่
ได้อยู่ที่แปลว่า
ไม่ล้มหรอกมั้ง
โอ้ว้าว สัมผัสได้ถึงความสั่นสะเทือน
คือแบบว่าด้วยความที่ไอ้น้องแซลมอนเนี่ยมันมันมันไง
อืมมันลื่นๆเนาะ
มันลื่นน้องแม่งจะเทกระจาดอย่างเดียวเลยเราต้องค่อยๆมาลุ้นเป็นต่อเจงก้าทุกคนดูว่าเราจะไปได้แค่ไหนนะเพราะว่าน้องเริ่มแบบเริ่มแบบส่อแววว่าน้องจะไปไม่รอด
เออ น้องเริ่มจะเรือล่มแล้ว
ดูดิดูดิมันโค้งเค้งมากเลยเหรอ
เอ้ยได้อยู่เอ้ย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 
เอ้ยเดี๋ยวน้องอย่าเพิ่งไปล้มได้แหละได้แหละ ไม่ได้แหละ น่าจะได้แค่นี้ต้องพูดเบาๆหายใจเบาๆเดี๋ยวมันโค่นลงไปน่าจะได้เท่านี้เพราะว่าน้องไม่ไหวแล้วน้องโครงเครง
ประมาณกี่ชั้นครับเนี่ย
ประมาณกี่ชั้นเดี๋ยวขอนับก่อนทุกคนฉันนับมาแล้วน้องคือซูชิแซลมอนสิบชั้น
โอ้โหซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนมหาปลัยมากดูทุกคน
ที่ต้องแตะเอาไว้อย่างนี้ไม่ได้กวดน้ำปล่อยแล้วล้ม <laughs> อ่ะปะเดี๋ยวไปทำอีกหน้าหนึ่ง
อ๋อยังมีอีกหน้าหนึ่งยังไม่หมด
น้องไข่หวานของเรา
อ่า
อันนั้นเชื่อมั่นน่าจะไม่ล้ม
โอเคมั้งไม่ลบ
มั้ง <laughs> นี่น้องไข่หวานอันนี้เขามาเป็นตับๆแบบนี้อยู่แล้ว
อ่า
ก็จะง่ายนิดนึงแล้วแต่ทุกคนนะว่าอยากได้ไซส์ประมาณเท่าไหร่ก็หั่นพอดีพอดีคำ
อืม
หรือว่าจริงๆแล้วล็อกเราตั้งมันเป็นอย่างนี้ได้ไหม
เออเออหวานทำ <laughs> จบเลยนะง่ายเลยนะอย่างเงี้ย
<laughs> เนี่ยเนี่ยซูชิ
เออจริง
จะต้องตัดปลายออกก่อนปลายมันแบบว่าตั้งไม่ได้นี่ <laughs> ล็อกเสร็จแล้ว
ไม่ได้พูด
เราต้องรู้จักปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานนะคะ เราต้องรู้จัก
ใช่
work intelligence
อ่ะจริงๆเหรอเช้ง
ล็อกมันหนักไปว่ะ
มันอยู่ไม่ได้
อ่ะหั่นดีกว่าทุกคนลองอ่าหั่นแล้วดูจะเห็นแววว่าวางได้มากกว่าล็อก
อ่าเราลองเอามา stack กันดูนะครับว่าจะได้สักกี่ชั้นก่อนที่มันจะเยเก
เป๊ะเป๊ะอ่ะมาสามเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ล็อก
ได้ได้เหรอ
ได้ได้นี่ไง
โอเค
อ่า balance เอาอีกแล้วทุกคนปล่อยมือไม่ได้
เออ
<laughs> ปล่อยมือไม่ได้สงสัยเราจะมาได้เท่านี้นะคะ
อ่า
อันนี้พูดในความรู้ถาปัดนิดนึงทุกอย่างแข็งแรงไม่แข็งแรงอยู่ที่ฐานรากซึ่งฐานรากของเรานั้นเป็นแค่ข้าวน้อยน่าสงสารมันมันไหวได้แค่นี้นะคะทุกคนก็เอาความสูงประมาณนี้มันน่าจะประมาณสิบชั้นเหมือนกันอะประมาณแซลมอนเลยแต่มันยังดูไม่เป็นซูชิไข่หวานใช่ไหม
อืม ใช่
มันต้องมีเข็มขัด
ใช
มัน่ต้องมีเข็มขัดสาหร่ายของเขาซึ่งมี
อ่าเรารัดเข็มขัดให้เขานะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัย
เผื่อเข็มขัดจะช่วยให้เขาเนี่ยเกาะกันได้แบบแข็งแรงมากขึ้น
ไหนที่สุดอะ
เดี๋ยวนะ น้องอย่าเพิ่งเป็นลมลูกนี่ซูชิไข่หวานแบบ super tower
เข็มขัดสองชั้นด้วย
นี่เดี๋ยวไปจัดจานเอาน้องม่อนมาด้วย ไฮโดโซซูชิ tower เดส <laughs> คนญี่ปุ่นตกตะลึงกับสิ่งนี้
<laughs> คนญี่ปุ่นกำลังแบบว่า โอ้โห Amazing
คือคนญี่ปุ่นเขากินซูชิกันเป็นคำๆใช่ไหมเนี่ยเอา
ใช่ แล้วเราของเรากินเป็นกำกำไง
อยากให้น้องเขาสูงกว่านี้นะแต่ว่าด้วยความที่น้องเขาเป็นเนื้อมันๆมันได้แค่นี้แหละ
ใช่ครับ
ถือว่าประสบความสำเร็จจ้า
ตั้งอยู่ได้ด้วยถ้วยโชยุที่ด้านด้านหลัง
เฮ้ยอย่าไปบอกเขาเอาเอาถ้วยออกนี่คือแบบเป็นโดมิโนเลย
อ่ะยังไม่หมดครับทุกคนยังไม่หมดยังมีเมนูอื่นกันอีกให้จุใจเลย
ไปดูเมนูต่อไปของล็อกกัน
แซนด์วิชไปแล้วเมนูญี่ปุ่นซูชิก็ไปแล้วมาถึงเมนูไทยๆบ้างครับเมนูที่ทุกคนต้องหลงรักนั่นก็คือ
นี่หมูปิ้ง
ปิ้งปูนะครับมาเดี๋ยวเราจะทำให้ดูเลยว่า The Real หมูปิ้ง Tower เป็นเยี่ยงไร
ต่างชาติต้องตกตะลึง เดี๋ยวแล้วทำไมต้องกินข้าวเหนียวด้วย
หิว
มาฐานรากของเราจะต้องเป็นข้าวเหนียวอย่างแน่นอนใช่ไหม
<laughs> ใช่
แต่ล็อกแบบว่าเราต้องการฐานรากที่แข็งแกร่งและมั่นคงดูจากเคสน้องไข่หวานแล้ว
ใช่
ล็อกจะเอาเอาเอางั้นเลยเหรอ
นี่ทุกคน
rolling rolling rolling
Rolling in the deep อย่างนี้เลยครับให้ชิ้นมันพอๆกับหมูปิ้งใช่ไหมประมาณแบบอย่างนี้อ่า
อ๋อว้า
ได้อยู่ แล้วเราก็จะทำการดึงน้องหมูปิ้งออกมา
ว อุ้ยหอมมากล็อกฉันอยากขโมยอ่ะ
อืม อันนี้เราจะทำการเรียงในลักษณะข้าวหมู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 ไปเรื่อยๆครับทุกคน
อ่าสลับแนวเหมือนแซนด์วิชนี้
อย่างนี้เลยดูข้าวและหมูและข้าว
แล้วก็ต่อด้วย
หมู
โอ้ยหิวอ่ะขอขโมยไม้หนึ่งเดี๋ยวบอก
ไม่ได้แล้วก็ต่อด้วยข้าวแล้วก็ต่อด้วย
น้องหมู
หมูทำแบบนี้ครับจนกว่าจะหมดจาน
ล็อกมันเริ่มเป็นหอเอ็นพิซซ่าแล้วอ่ะ
เอาละสิทำไงดีทุกคน
ก็ต้องจัดเรียงน้องเขาดีๆหน่อย
ต้องต้องพลิกด้าน A ด้าน B จัดเรียง
ใช่ใช่ต้องแบบ A B A B นิดนึง
อ่ะ
อ่า
ประมาณนี้
ดูตรงขึ้นนิดนึง
นิดหนึ่ง
ไปแล้วก็ทำต่อจนหมดนี่แล้วเย้ ว้าวสูงมาก
ปล่อยมือได้ด้วยแต่ปล่อยได้แป๊บเดียว
ประเด็นน่ะที่มันอยู่ได้แบบนี้ไม่ใช่อะไรนะเราไม้อะเสียบเอาไว้
แล้วเอาภูมิปัญญาหมูปิ้งไทยนี่แหละครับเนี่ยเราไม้กัดเอาไว้ตรงกลางนะครับไม่ได้ใช้มนต์ดำอะไรแต่อย่างใดทุกคน
ใช่ตรงกลางจะมีไม้นะ
อ่าก่อนที่จะเสร็จครับขอราดน้ำอีกสักนิดนึงทุกคน
อุ้ยนั่นคือของอร่อยสุดเลยนะล็อกนะ
นี่มันคือขุมทรัพย์ที่เหลืออยู่ภายในถุงครับอือหื
อุ้ยลาดลงเป็น
อ
tower น้ำตก
เอาแบบอือหือให้แบบหยาดเยิ้มและหยดย้อย
ตายแล้วน้ำลายสอ
โอ้ยอยากจะงับงับเลยได้ไหมฮ่า
ยัง เมนูสุดท้ายต้องปิดด้วยของหวานกินข้าวไม่กินหวานสันดันใคร
ไม่รู้แต่ไม่ใช่เรา
ใช่นี่เราขอปิดด้วยสิ่งนี้เลยเมนูโปรดของเรานี่ เค้กส้มพูดเลยว่าฉันชอบกินมากมันแก้เลี่ยนนะทุกคนแต่เราจะกินธรรมดาไม่ได้เพราะวันนี้มันคือโจทย์เมนู tower หอคอยเราจะเอาเค้กส้มมาต่อเป็นหอคอยเค้กส้มกันทุกคน
มา
นี่ขอแกะแป๊บขอแกะแป๊บนี่ชั้นแรกน่ารักไหม
ตามด้วย
ตามด้วยชั้นที่สองโชคดีเขามีแรปพลาสติกไว้แล้วจับง่ายนะทุกคนนี่พยายามวางให้มันตรงๆ
เออเหมือนต่อเลโก้ยังไงชอบกลนะครับ
ตรงไหมเนี่ยมันเบี้ยว ว้าว
<laughs>
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
แล้วก็ลอกพลาสติกอุ้ย perfect บอกว่าเขามีพลาสติกเอาไว้ให้จับได้พอดีนะทุกคน
เออ
เฮ้ย มือหนักมือหนักมือหนักแล้วเบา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 มือหน่อยนะคะทุกคนนี่นี่แค่สองชั้นก็ว่าสูงแล้วใช่ไหม
ใช่
แต่เราอยากได้สี่อ่ะมาดูกันว่ามันจะถึงไหม
ไหนที่สุดอะ
เหมือนตึกที่โดนแผ่นดินไหว แกดู
<laughs> วัน
ดึงดึง
วันไหวมาก
บึงบิงบ่งแบงมากตายละนี่ขนาดแอบเอาไม้กลัดไปแล้วอันหนึ่งนะทุกคนนะ
แอบแอบไม่ให้ทุกคนรู้
จ้าจ้า ไหนที่สุด
มันก็ตั้งอยู่ด้วยได้ตัวเองครับ
ไม่ด้วยไม้กลัดสองอัน ไม้เสียบลูกชิ้นสองอันแต่อย่างน้อยมันก็ตั้ง
<laughs>
<laughs> ตั้งได้แป๊บนึง นั่นแหละถือว่าก็เราต่อได้สูงสุดแค่นี้นะทุกคน
ครับ
แค่นี้ก็จะอยู่ด้วยตัวมันเองไม่ได้แล้วมามาชิมกันดีกว่าเริ่มชิมจากน้องเมนูแรกที่เราทำกันก่อน
อ่าเราจะหารครึ่งไหมเช้ง
อ่ะลองหั่นดูหั่นเป็นสามเหลี่ยมไหนลองดูซิ
หั่นแฮมโชว์ครับทุกคนแบบนี้เลยอืมลงไปรวดเดียวไป
ต้องเพ่งกำลังจากเอ่อหัวเข่า
อืมขึ้นมายันกล้ามตูดเออ
อุ้ย
เดี๋ยวคอยดู
ไอ้ยาโหดมาก
โอ้โหแฮมชีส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 ห้าสิบชั้นครับทุกคน
นี่อย่างกับเค้กแกนี่มันเค้กเค้กหรือเปล่า
น่ากินมาก
สุดจัดว้าว
เอายังอ่ะ
พกไปปิกนิกหนึ่งชิ้นพอล็อก
มาคนละหนึ่งคำ
อ๋อ ดูหนึ่งคำนี่เราจะกินยังไงวะ
อ่ะมาคนละหนึ่งคำล็อกตรงมุมนี่แหละหนึ่งสองสาม อืม
อืม
กัดไปคำเดียวเหมือนกินแซนด์วิชทั้งอันน่ะ
แน่นมาก
แน่นมากเยอะมากอร่อยมากอืมสุดยอดเต็มปากเต็มคำมาก
สะใจมากอันนี้น่าจะกินได้หนึ่งอาทิตย์เต็มทุกคน
อืม ชีสกลมกล่อมเนื้อหมูอัดแน่นมาก
ใครที่สามารถ challenge กัดทั้งหมดนี้ได้ก็แท็กเรามาดูหน่อยนะคะ
เออ เราน่าจะได้แค่ประมาณสิบชั้นนะครับ
เออเราได้แค่นี้จริงๆมาตาน้องซูชิ
อ่ะซูชิบ้างซูชิบ้าง
tower ของเรา
ลำบากใจพอกันโอ๊ยไม่ได้ผิดด้านผิดด้านต้องด้านนี้ด้านนี้สวยกว่า
อ่าด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้นี่แซลมอนกูเป็นลมไปซบไข่เรียบร้อย
ทำไมมันฟังแล้วดูไม่น่ากินเลยวะซบไข่อะไรเนี่ย
เป็นลมไปซบไข่หวานลองคิดอะไรอ่ะ
อ่ะอ่ะเราเอานี่แล้วกันแซลมอน
อ่ะแล้วเดี๋ยวเชงจะกินน้องไข่หวานที่ทำเอง
มา จะจิ้มโชยุยังไงวะ
จิ้มเข้าไป
อ่ะจิ้มทุกคน
จิ้มเข้าไป
โอ้โหเดี๋ยวมันแตกเป็นข้าวแกง
จิ้มนิดนึง
หนึ่งสอง
สองสามเนี่ย
หืม
ง่ายไข่หวาน
ดูม่อนเต็มคำขนาดไหนมือสั่นเป็นทีวีแชมเปี้ยนด้วยกู
พูดเลยว่ากัดสองคำยังไม่ถึงข้าว
ทุกคนแซลมอนมันเต็มคำมากจนไม่รู้สึกถึงข้าวอีกแล้ว
ฉันเป็นคนชอบกินไข่หวานมากโคตรสะใจ
อืม สะใจจริงๆอ่ะมีหมูปิ้งอีกมีหมูปิ้งเราหมูปิ้งด้วยโอ้แล้วนี่กินยังไงนี่เชง
อันนี้ก็น่ากลุ้มใจไม่แพ้กันหรอกเราจะกินยังไงเราแบ่งครึ่งไหม
ได้ได้ได้
นี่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 เราเราโค่น tower เขาลงมา
อ่ะ
ล็อกแกรับผิดชอบข้างล่างนั่น
โอเค
นี่เราแยกล่างน้องเขาออกมาเป็นสองชิ้น
The Real ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
Thailand only
<laughs> Lucky Tree Only ด้วย
หนึ่งสองสาม
อือหือ
กัดไม่โดนอะไรเลย
อืมเต็มปากเลยครับอุ๊ย
อร่อย
เ เอ็ม วี พี เลยอันนี้
พอทำอย่างนี้ปุ๊บน้ำหมูปิ้งมันอยู่ในข้าวเหนียว
จุยซี่มาก อีกนิดนึงข้าวเหนียวจะเป็นข้าวแกงแล้ว
อร่อยนะ
อร่อยมากทุกคนดูนะครับกัดเข้าไปเต็มเต็ม เต็มเต็มเต็มข้อตึงๆเลย
โต๊ะก็เต็มเต็มน้ำหมูปิ้งเต็มโต๊ะของไทยเราแม่งเด็ดว่ะ
ดี
อันสุดท้ายน้องขนมหวานของเรา น้องเป็นลมลมพับไปแล้ว
ตุเย่ ตุเย่ไปแล้ว
เฮ้ยไม่เป็นไรนี่มันตั้งขึ้นมาหน่อย
อ๋อ
<laughs> นี่อย่างงี้
ดูด้านนี้ก็เป็น tower อยู่ทุกคน
อ่ารู้จักไหมแบบว่าภาพ สามดี อ่ะแบบที่แบบตามพัทยาที่ <laughs> หลอกเราอ่ะ
ต้องหมุนหมุนเอาหน่อย
นี่ได้อยู่เห็นไหมเหมือนน้องยืนอยู่เลย
กินยังไง
นี่นี่นี่หรอเดี๋ยวฉันจะเป็นผู้เสียสละให้
เสียสละยังไง
เสียสละถือให้วู้นี่ไงอ้าว
กลับตรงกลางเลยอ่ะ อืม
เค้กส้ม tower
อืมรสชาติเหมือนเดิมเลย
ตรงที่อร่อยที่สุดของเค้กมันคือตรงนี้เว้ยทุกคน
ด้านบนโอ้โห ใช่เลยครับทุกคน
อืม happy
เฮ้ย happy นะเป็นการกินอาหารที่แบบจุใจสะใจมากอ่ะ
ไม่ต้องห่วงเราไม่ทำคอนเทนต์ food waste หรือว่าทิ้งอาหารอยู่แล้วนะทุกคนเราจะทยอยแบ่งกินนะคะ
ครับ
สำหรับใครที่อยากลองนะเอาจริงมันอร่อยหลายอย่าง
คือไม่ต้องทำสูงขนาดนี้ก็ได้นะครับ
ก็มันเป็นกิมมิคการตลาดที่ของ Burger King เขาออกมาแล้วมันเป็นไวรัลนะ
อ่า ใช่
เราเลยอยากลองทำเล่นๆบ้าง
ครับ
จริงๆกินได้หมดทุกเมนูนะแต่แค่ว่าทุกคนอ่ะกินไหวไหมเท่านั้นอ่ะแบ่งกินแต่พอดีเดี๋ยวสุขภาพเสียนะคะ
อืม ใช่ ครับ
เราก็ต้องเลือก เอ็ม วี พี วันนี้
อืมล็อกเหรอ
วันนี้ฉันให้อันนี้เออแก tower หมูปิ้งข้าวเหนียว very good
ไปลองดูกันนะครับ The Real ข้าวเหนียวหมูปิ้ง Tower
ไปทำเล่นๆห้าชั้นก็ได้แบบซื้อมาห้าไม้แล้วลองมาทำอย่างนี้กินอ่ะ
อืม ครับ
อร่อย
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราเหมือนเดิม
เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนบ๊ายบายวีฮิว
วิฮี
อ่ะโอเคทีนี้มันมีประเด็นนิดหนึ่งหลังจากเราทำเสร็จคือตอนนี้ตู้เย็นกูเต็มไปหมดแล้ว
เอามา
<laughs> เมื่อวานวันเกิดเช้งมีคนส่งเค้กมาให้ก้อนขนาดนี้ยังอยู่ในตู้เย็นแล้วก็อาหารวันนี้อีกมันจะแช่ตรงไหนหมด
ตู้เย็นสตูยังเหลือ เอาไปเป็นกาฝากไว้ในตู้เย็นสตูก่อน
ต้องกันแล้วล่ะ